เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่รับเราไม่คุยค่ะ
วันนี้เรื่องลับที่เราจะคุยกันนะครับ เรื่องของพม่าในเมืองไทยท่านผู้ชมหลายท่านคงสังเกตเห็นนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นตรอกซอกซอยที่ไหนหมู่บ้านใดชุมชนใดที่อยู่ในละแวกเจริญหน่อยที่มีการพัฒนา เราจะเห็นกลุ่มแรงงานพม่าเนี่ยเข้ามารับจ้างเป็นจำนวนมากผมใช้คำว่ามากในที่นี้นั่นก็แปลว่ามันก็คงมากแล้วก็ทั่วระแหงกันจริงๆวันนี้เราไปดูกันหน่อยว่าใครเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มแรงงานพม่านี้คนไทยใจดีเกินไปหรือเปล่าหรือว่ามีมือมืดที่เขาเรียกว่ามาเฟียคอยโกยทรัพย์อยู่เบื้องหลังพูดคุยกับอาจารย์เสรีครับอาจารย์เสรีมองแรงงานพม่าในวันนี้ยังไง
โอเคในฐานะเป็นคนแม่สอด
อ่า
ซึ่งคุ้นเคยดี นะครับ
ติดกับเมียวดีใช่ไหมฮะ
ใช่ อันที่หนึ่งคือพม่าเนี่ยเขามองเมืองไทยเราเนี่ยเป็นเมืองที่มีโอกาสในการทำมาหากินได้ดีกว่าเมืองของเขา
ครับ
อันนี้ชัดเจนมากเพราะฉะนั้นที่แม่สอดก็มีพม่าเต็มไปหมด
อืม
และทีนี้พอในกรุงเทพอ่าเราพูดถึงคนในกรุงเทพ คนในกรุงเทพเนี่ยไปที่ไหนก็จะเจอพม่าอยู่ตามแผงขายของทั่วไป
อืม
เวลาที่เราไปซื้อของเนี่ยเราก็จะได้ยินคนที่พูดสำเนียงออกพม่าเลยนะว่าชิ้นละเท่าไหร่สามชิ้นเท่าไหร่ห้าชิ้นเท่าไหร่อันนี้ชัดเจนมากเพราะฉะนั้นก็แปลว่าพม่าเนี่ยได้งานของได้งานไม่ใช่ว่าของไทยแล้วกันไทยจะทำไม่ทำไม่รู้แต่เขาได้ทำงานในเมืองไทยเนี่ยเยอะมาก
อืม อ่ะเอาล่ะแปลว่าเราเริ่มรู้จักคนพม่าคร่าวๆแล้วนะที่ทำกันอยู่ในเมืองไทยเราหนีไม่พ้นแล้วนะแต่นี้การเข้ามายังไงเราก็จะเห็นว่าเริ่มมีกลุ่มอั้งยี่อ่าเรียกว่าผู้มีอิทธิพลต่างๆนะมาเรียกร้องสวัสดิการมาเรียกร้องสิทธิ์เต็มบ้านเต็มเมืองให้แก่คนพม่ามันเป็นเพราะอะไร
อ่ะก็คือเขามาแล้วเขาอยู่นานๆเข้าเขาก็เริ่มรู้กฎหมายเขาก็เริ่มรู้ว่าสวัสดิการที่คนไทยได้ เขาก็คิดว่าเขาก็เป็นคนงานเหมือนกันดังนั้นเขาก็ควรจะได้สวัสดิการเทียบเท่ากับคนไทย
อืม
เขาเรียกร้องแบบนั้นทีนี้คำว่ากลุ่มที่มานั่งทำก่อการเนี่ยมันก็มีสองกลุ่มนะต๊อบ
ครับ
กลุ่มหนึ่งก็คืออย่างที่ต๊อบพูดคือเริ่มเป็นคนที่มานั่งเรียกร้อง
อืม
จัดชุมนุมนู่นนี่นั่นนะชุมนุมที่สวนหลวงรเก้าชุมนุมในวันแรงงานใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นกลุ่ม มาเฟียในการเก็บค่าคุ้มครองจากพวกเดียวกัน
อันนี้มีอยู่จำนวนไม่น้อยเลยดีกว่า
และเกิดขึ้นในหลายประเทศตอบ
ครับ
ไม่ว่าประเทศไหนก็ตามที่มีบุคคล ย้ายถิ่นฐานไปในอเมริกาก็มีตอบในฮ่องกงเนี่ยก็มีคือคนพวกนี้จะเป็นคนที่หากินกับชาติเดียวกันเองในการคุ้มครอง
อืม ฮะ
พวกนี้ก็คือสร้างความวุ่นวายทางด้านปัญหาอาชญากรรมในประเทศ
อืม อืม
ทีนี้คนที่เข้ามาเรียกร้องเขาก็บอกว่าคนพวกนี้หนีทหารเข้ามาหนีสงครามเข้ามาซึ่งคำพูดนี้มันเป็นจริงบางส่วนคือตอบตั้งแต่ไหนแต่ไรมาในประวัติศาสตร์เนี่ยการย้ายถิ่นฐานของชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยเกิดจากการหนีภัยสงครามมีแน่นอนใช่ไหมแม้แต่พวกต๊อบเองที่มาจาก
อืม อืม อืม
อาณาจักรจามปาก็มาจากสงครามอ่ะอันนี้มีจริงเพราะฉะนั้นที่มาก็มีจริงส่วนคำว่าหนีทหารมีสองความหมายนะ
ครับก็ อพยพอ่า นั่นคือ
ความหมายหนึ่งหนีการเกณฑ์ทหาร
อ่า
อีกอันหนึ่งก็คือทำผิดคิดร้ายมีปัญหาอาชญากรรมที่ทำให้โดนไล่ล่า
ครับ
อ่ะมันก็มีคนเหล่านี้ด้วยทีนี้สำหรับคนที่ทำผิดกฎหมายเหล่านี้ที่ไม่ใช่หนีสงครามเนี่ยถ้าไทยเราไปเอื้ออารีกับเขาเนี่ยตอบเราจะมีปัญหากับพม่าไหม
อืม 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 อืม
เราไปช่วยอาชญากรของเขาอะ
ไม่ได้ ไม่ได้ตรงนี้เราต้อง
อ่า อันนี้ไม่ถูกต้องอย่างแน่นอนทีนี้ที่บอกว่าเราต้องไปช่วยเขาเราต้องเป็นม้าอารีกับเขาเราช่วยระดับหนึ่งสำหรับคนที่หนีสงครามมาเราก็ตั้งแคมป์ให้เขาแล้วนี่
สงวนไว้ อืม อืม ใช่ เรามีพื้นที่ให้
เราก็เลี้ยงดูเขาแล้วนี่
ใช่ มีอาหารการกินดูแล
ใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องสงวนบางอาชีพซึ่งเราไม่ใช่สงวนสงวนเฉพาะพม่า
อ่า
เราสงวนทุกชาติแหละ
ทุกชาติ ไม่งั้นก็มาแย่งคนไทย
เออเราไม่ต้องการเข้ามาเป็นไกด์อย่างนี้เป็นต้นเราไม่อยากให้เขามาทำแผงในการขายของ
อ่า ครับ อ่า และแก๊ง อาร์ ยู เค ชาวพม่าที่ไปชุมนุมสวนหลวงรเก้าเนี่ย บางคนเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวดูภาพนะ มีทั้งอาวุธปืน แล้วหนำซ้ำยังถ่ายโชว์ลงในโลกออนไลน์ เอ๊ะ พม่าเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะพกปืนในไทยได้เหรอ
คนไทยก็ไม่มีสิทธิ์จะไม่ได้ขออนุญาตค่ะใครจะพกได้เรื่องอาวุธ
ใช่ไหม อ้าว แล้วอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง
ก็แสดงว่าเขาทำผิดกฎหมายไงตอนที่พี่พูดเมื่อกี้ไงว่าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาสร้างปัญหาอาชญากรรมทางสังคม
เออ ครับ
ถูกไหมล่ะ
อืม
การชุมนุมในวันแรงงานเป็นไงล่ะต๊อบ
อืม
ต๊อบเห็นไหมป้ายเขาเขียนว่าไงโอ้โหเรียกร้องเสรีภาพตรงกับพรรคไหนเนี่ย
อืมอืม อ่า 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 พรรคส้ม
อ่า อ่า
อ่า พรรคส้มเขาดูแลในส่วนนี้ให้ต้องยอมรับ
ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อ่า
ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งหกแล้วมันไปกระเทือนพม่าตรงไหนในสองมาตราเนี่ย
อืม อืม
เออแล้วเขาเขียนป้ายทำไม
ถ้ามองในอีกเจตนาหนึ่งอาจจะมองเรื่องของการยกระดับให้ ให้สิทธิ์แรงงานพม่าไหม
ตอบ
คือเขามองว่ามันอาจจะล้าสมัยไปหรือเปล่า
ไม่ใช่ตอบมองไปทั่วโลกมันมีคำว่าคนต่างด้าวไหม
มี
เออแล้วตอบคิดว่าคนที่เขาเรียกว่าพลพลเมืองหรือ citizen ในภาษาอังกฤษเนี่ยกับคำว่าคนต่างด้าวเนี่ย
อ่า อ่า
ตอบคิดว่าสิทธิเท่ากันไหมไม่ต้องพูดถึงประเทศไทยเอาทั่วโลกเลย
เออๆเอาทั่วโลกไม่เท่า
เออไม่งั้นจะเรียกคำว่า second class citizen เหรอ
อ่าใช่เราไปเมืองอื่นเราก็ถือว่าต้องเป็นเบี้ยล่างกับเขา
ถูกต้อง
เราก็ต้องเป็นพลเมืองระดับสองระดับสาม
พวกพี่เนี่ยเป็นนักเรียนทุนไปเรียนเมืองนอกเนี่ย
อ่า
เราไม่ได้เสียค่าเล่าเรียนเท่ากับคนอเมริกันนะพี่ไปอยู่ที่นั่น
เสียแพงกว่า
พี่ต้องเสียค่าเล่าเรียนแพงกว่าเพราะเราเป็น
อ๋อ
non resident
อืม
แปลว่าพ่อแม่เราไม่ได้อยู่ในเมืองนั้น
อืม
ไม่ได้เป็นผู้เสียภาษีทำนุบำรุงเมืองนั้น
อืม
ดังนั้นเมื่อเราเข้าไปเรียนเราไม่มีภาษีที่เคยจ่ายให้เขาเราต้องจ่ายแพงกว่าเขาเรียกว่าเราเป็น
อืม
non resident เพราะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องอย่างนี้มามาบุ่นมายุ่งมาเกี่ยวกับการเมืองเลยเอาแค่หลักมนุษยธรรมก็พอ
อืม อืม
การที่เขาได้เงินเดือนเท่ากับเราเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วใช่ไหมคะเราไม่ได้คิดจะไปลดเงินเดือนเขาให้ต่ำกว่าคนไทยเท่าดีแต่ถ้าจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างให้เหมือนคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
มันเป็นไปไม่ได้และการที่คนไทยเราทำอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าเรานั้นแย่กว่าประเทศอื่น
อ้าวอย่างกรณีลุงสนธิเนี่ยที่ออกมาพูดว่า คนพม่าไม่ควรได้ค่าแรงถึงสี่ร้อยบาท
อันนั้นก็เป็นทัศนะของคุณสนธิแต่บางคนเขาก็บอกว่า อาค่าแรงอาจจะให้เท่ากันก็ได้
อืม
แต่สวัสดิการไม่จำเป็นจะต้องเท่ากันถูกไหม
อืม
ส่วนค่าแรงเนี่ยมันก็แล้วแต่ความคิดเห็นนะบางคนก็คือไทยได้แค่นี้พม่าได้แค่นี้ลาวได้แค่นี้อ่ะก็เป็นไปได้
ครับ อ่า
แต่หลายคนก็ไม่เห็นด้วยก็คือในเมื่อทำงานเหมือนกันก็ได้ค่าแรงเท่ากันแต่สวัสดิการซึ่งมันมาจากภาษีซึ่งพวกเขาไม่ได้เสียภาษีเหมือนอย่างเรา
อ่า เรา
ดังนั้นสวัสดิการไม่ควรจะเท่ากันอันนี้มันก็เป็นอย่างนี้แล้วการที่เราทำอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าประเทศไทยเราทำประเทศเดียวเขาทำกันทั่วโลก
อืม ทำกันสากล
ใช่
อ่าเอาอย่างสิทธิ์เรื่องของการรักษาพยาบาลอุบัติเหตุหรือประกันอะไรต่างๆนานาเนี่ยนายจ้างต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวหรือหน่วยงานของไทยต้องช่วยด้วย
อันนี้ต้องไปออกกฎหมายก่อนเนี่ยเราค่อยมาคุยกัน ต้องไปออกกฎหมายก่อนว่าจะเอายังไงก็ไปถกกันที่มีมีไตรภาคีอยู่แล้วนี่
อืม อืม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 ใช่
ใช่ไหม รัฐบาลจะรับผิดชอบยังไงนายจ้างจะรับผิดชอบยังไงแล้วลูกจ้างจะเรียกร้องอะไรก็คุยกันสิ
อืมอืม อืมเขาอ้างหลายอย่างนะพรรคส้มเนี่ยเขาพูดขึ้นมายกตัวอย่างประโยคเนี่ยเรื่องการเยียวยา เอส เอ็ม อี หากไม่ผลักดันแรงงานต่างด้าวก็เท่ากับทำให้ผู้ประกอบการมีกำลังผลิตหดตัว
คือเขาคิดว่าถ้าเกิดไม่จ้างพม่า
อ่า
จะไม่มีใครมารับจ้างซึ่งมันก็คงไม่จริงขนาดนั้นหรอกนายจ้างที่ไหนจะปล่อยให้ตำแหน่งงานที่ตัวเองต้องการว่าง
อ่า ว่างอืม
ก็ต้องหาจนได้แหละแหมอันนี้มีความรู้สึกเหมือนโอ้ถ้าพม่าไม่ทำจะมีใครทำคือพูดพูดประมาณนี้เลยอะถ้าพม่าไม่ทำจะมีใครทำ
อืม อืมอืม อืมอืม แล้วใครทำ
มันไม่ใช่
อืม
มันก็อยู่ที่ว่าเราต้องหาให้ได้ส่วนเงื่อนไขในการหามันก็ต่างกันโอเคพี่ยอมรับนะว่าตอนนี้เนี่ยที่พม่าเขาได้งานเนี่ยเพราะเงื่อนไขเขาน้อย
อื
เขาไม่ค่อยเรียกร้องอะไร
บวกกับ มนุษยสัมพันธ์บุคลิกพื้นเพของคนพม่าด้วยหรือเปล่า
เขายอม
แต่เรื่องของคนไทยใจดีเกินไปหรือเปล่าหรือพรรคการเมืองนี้เนี่ยใจดีมากไปหรือเปล่าแล้วจะทำให้เอื้อประโยชน์ต่อใครหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจ
เอื้อประโยชน์ต่อตัวเพราะเขาเองที่จะได้เสียงเมื่อพม่าได้เป็นซิติเซน
เอาละก็ไม่รู้แหละนะฮะเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้เดี๋ยวเดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าดูซิโอ้โหทำไมคุณสนธิถึงประกาศกร้าวขนาดนั้นจู่ๆจะดึงม็อบลงถนนแล้วไม่ให้เวลานายกรัฐมนตรีแพทองธารทำงานเลยนี่ผ่านมาแค่ไม่ถึงเดือนเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวความลับนี้เปิดเผยกันช่วงหน้าครับ กลับมาช่วงที่สองของรายการเรื่องลับมากนะครับคุยกับอาจารย์เสรีต่อครับกับประเด็นทางการเมืองเราเห็นแล้วว่าลุงสนธิเนี่ยนะครับได้ประกาศไว้ว่าดูเหมือนรัฐบาลนี้จะทำงานล้มเหลวหลายด้านทั้งที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารหรืออุ๊งอิ๊งยังทำไม่ถึงเดือนทำไมทำไมถึงไม่ให้เวลาเขาแล้วตอนนี้ก็จะปลุกม็อบลงถนนแล้วเรามาฟังในมุมของอาจารย์เสรีหน่อยครับว่าอาจารย์เข้าใจลุงสนธิไหมที่เขาพูด
เข้าใจ คือพี่คิดว่าหลายๆคนก็เห็นเหมือนคุณสนธิในการที่อยากจะเปลี่ยนรัฐบาล
อืม ครับ
แต่พี่ว่าหลายๆคนก็คงจะเห็นต่างจากคุณสนธิ
อืม
ว่าถ้าเกิดจะเปลี่ยนรัฐบาลโดยวิธีการลงถนนเนี่ยมันคงยังไม่ใช่นะคะ ข้อที่หนึ่ง คุณแพทองธารถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันให้เราได้ชื่นชอบ แต่ก็ยังไม่มีอะไรที่เป็นความผิดเหมือนสมัยพ่อเขาเหมือนสมัยอาเขา
อืม
คือสมัยพ่อเขาเนี่ยตอนที่มีพันธมิตรอ่ะคุณสนธิรวบรวมได้สี่สิบกว่าข้ออ่ะ
โอ้จนตอนนั้นเป็นระบอบ
ซึ่งมันชัดเจนมันชัดเจนที่ทำให้คนมารวมกับคุณสนธิ
ใช้คำว่าระบอบเลยนะพวกพ้อง
กลายเป็นพันธมิตร
อ่า ครับ
เพราะว่าสิ่งที่ชี้แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมันชัดเจน พอมาถึงสมัยคุณยิ่งลักษณ์นะคะ ก็คือเรื่องที่ทำให้คนต้องลงถนนเลยนั่นก็คือนิรโทษกรรมสุดซอยแล้วก็มามีเรื่องของจำนำข้าวแล้วก็มีเรื่องคุณถวิล
ครับ
มันชัดเจนแต่ตอนนี้สำหรับคุณแพทองธารเนี่ยนะคะณเวลานี้อะไรที่มันกระจ่างแจ้งชัดเจนเชิงประจักษ์เหมือนอย่างพ่อเขาและเหมือนอย่างอาเขายังไม่มี
อืม อืม
นะฮะแม้ว่าคนจะบอกว่า ไม่มีความสามารถไม่มีคุณสมบัติไม่มีทักษะไม่มีประสบการณ์ แต่มันก็ยังมีคนบอกเออแต่ยังไงก็ลองให้เขาใช้เวลาหน่อยสิ
อืมอ่ะอย่างน้อยๆเขาก็ผลักดันมาได้เงินหมื่นเนี่ยอ่าเงินหมื่นก็คลอดแล้ว
อ่า อ่า เพราะฉะนั้นก็เป็นว่าหนึ่ง ในแง่คุณสมบัติอาจจะไม่ใช่
อืม
สองหลายอย่างที่สัญญาไว้ไม่ตรงปก
ครับ
นะคะแม้แต่เงินหมื่นที่แจกนี่ก็ไม่ได้ตรงปก
อืม อืม
เพราะว่าจะแจกทุกคนสิบหกตอนนี้ก็เหลือแค่สิบสี่ล้าน
อ่า อ่าแต่ก็ได้แจกแต่เป็นเปลี่ยนโครงการ
ได้แจกแต่สิบสี่ล้าน
อ่า
แล้วจะเป็นดิจิทัลก็ไม่ใช่
อ่า
นะคะอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นผลงานเนี่ย ยังไม่เอ่อเป็นที่ต้องตาต้องใจแต่ความผิดชัดๆที่จะยั่วทำให้คนอยากลงถนน
อืม อันนั้นคืออะไร
ยังไม่มีไง
ยังไม่มี
ก็ที่พี่บอกว่ายังไม่มีพี่พูดตั้งแต่ต้นแล้วมันยังไม่มี
อ่า โอ้ยังไม่มีแผลใหญ่ๆ
ยังไม่มี
และเอาพายสนามกงสนามกอล์ฟอะไรพวกนี้
ดังนั้นมันจึงมีอีกยุทธศาสตร์หนึ่งที่จะเอาลง
อ่า
ตอบถ้าพูดถึงอ่าวพายไม่ใช่งานนะ
อ่าแล้วคืออะไร
ประวัติค่ะคนละเรื่องกัน
อดีตโอ้
คือถ้าจะลงถนน
อืมอืมอืม
ด้วยผลงานที่ไม่ดีด้วยการด้วยการทำงานที่ไม่ดีไม่งานยังไม่มี
อืม ปลุกไม่ขึ้น
ไม่มี
ถ้าถ้ากับอย่างเงี้ยคือปลุกม็อบไม่ขึ้น
อ่าแต่โดยประวัติก็ไม่ใช่ใช้ม็อบค่ะ
อ่า
ประวัติใช้กฎหมาย
กฎหมาย
เพราะฉะนั้นเอาพายที่ต๊อบพูดมันไม่มันไม่ก่อให้เกิดม็อบ
อืม
แต่มันเป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับการยื่นคำร้องทางกฎหมาย
สารตั้งต้นเหรอ
เออ
<laughs> อ่าถ้ากับตอนนี้เนียนกริบแผลยังไม่มีอะไรใดเลยใสอยู่
ไม่มีเขาเขามีแต่ว่าทำงานไม่ตรงปก
อ่า
แต่เขาไม่มีว่า
อ่า
คอร์รัปชันโกงหรืออะไรต่างๆนะคะ
อ่า อ่า
ส่วนเรื่องที่เป็นความ เลวร้ายเชิงประจักษ์ก็คือเรื่องพ่อเขานู่น
แค่เรื่องพ่อ
เรื่องสิบชั้นสิบสี่นู่น
โอ้แต่หลายคนบอกว่านี่เป็นเรื่องใหญ่นะ
ก็เป็นเรื่องใหญ่แต่มันมันใช่คุณอุ๊งอิ๊งไหมล่ะ
อ่า
มันใช่เขาหรือเปล่าล่ะ
อ่า
ถามคุณอุ๊งอิ๊งเกี่ยวตรงไหนอ่ะตอบตอบลองลองเอากฎหมายมาโยงสิ
ก็ ก็เป็นพ่อเป็นลูกไง ก็เป็นพ่อเป็นลูก
เป็นพ่อเป็นลูกอ่ะ
พ่อสั่งการได้ไหม
ไม่ใช่พูดถึงก่อนเขาเป็นนายกเนี่ยเรื่องสิบสี่นี่มันเกิดสิบชั้นสิบสี่มันเกิดก่อนเป็นนายกคุณอุ๊งอิ๊งเกี่ยวอะไร
อ่าสิบสี่ทีหลังอ่า ไม่เกี่ยว
เออรัฐมนตรีน่ะเกี่ยว
เออใช่
อ่าใช่ไหมปลัดกระทรวงยุติธรรม
อืม
อธิบดีกรมราชทัณฑ์ผู้จัดการคุก
อืมอืม
นะหมอราชทัณฑ์
ครับ
หมอโรงพยาบาลตำรวจอย่างเงี้ยมันอาจจะยังใช้กฎหมายถามหาได้
อืม
แต่จะไปทำอะไรกับคุณอุ๊งอิ๊งกับเรื่องชั้นสิบสี่
อืมไม่ได้อ่ะแล้วอย่างตอนนี้โอ้โหเรตติ้งคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมาอันดับหนึ่งนิดาโพลเนี่ย
อ้าว อย่าลืมสิหนึ่งหมื่นเขาเพิ่งจ่ายนี่
อ่า
แล้วก็เสร็จแล้วเขาอาจจะพอใจกับความรักที่มอบให้เออ
มินิฮาร์ท
แล้วเขาเป็นคนหนุ่มสาวเป็นคนหนุ่มคนสาวที่ทันสมัย
อืม อืม อืม
เพราะเหตุผลเห็นไหม
อ่า
มีความตั้งใจจริงเห็นไหมในการที่จะแก้ไขปัญหาประเทศชาติ
แล้วทำไมคิดว่าทำไมลุงสนธิถึงดูรีบร้อนที่จะปลุกให้ม็อบลงไม่อยากให้รัฐบาลอุ๊งอิ๊งอยู่ได้นานกว่านี้
ไม่ใช่แค่คุณสนธิครับ
มีใครอีก
เกือบทั้งประเทศ
ขนาดนั้นเลยฮะ
แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่พี่บอกไงหลายคนเห็นด้วยว่าไม่ไม่อยากให้อยู่ต่อแต่ไม่ใช่ลงถนน
อ่า อืม อืม
ไม่ใช่ลงถนน
คือไม่อยากให้อยู่ต่อคือเอาจะม็อบลงถนนก็คิดว่าไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จแต่เขากำลังลุ้นใครเขาลุ้นนักร้อง
อืม เอ่อให้นักร้องบาง ช่องกฎหมาย
เขาลุ้นนักร้องที่ใช้กฎหมายเขาลุ้นการกระทำของคุณเรืองไกรเขาลุ้นการกระทำของคุณณัฐพร
อ่า รัฐพร
เขาดู คนที่เป็นนักร้องต่างๆอะไรสนธิยาสวัสดีอะไรพวกนั้น
อ่าอ่าอ่า
เขาคิดว่า
เรืองไกล
ไม่ใช่เวลาจะปลุกคนลงถนนเพราะว่าการทำงานที่เป็นความผิดพลาดของคุณอุ๊งอิ๊งไม่มี
อื
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดดูจากที่หาเสียงไว้เขาไม่ตรงปก
อ่า เพราะ
แต่สิ่งที่จะเล่นงานเขาได้คือประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์นะอาจารย์ย้ำเขาว่าประวัติศาสตร์เอ๊ะแต่หลายคนก็ถามถึงว่าอ้าวเล่นงานลูกไม่ได้เล่นงานพ่อก็ยังไม่ได้เอ๊ะสังเกตว่าทำไมช่วงนี้คุณทักษิณดูเงียบหายจากหน้าสื่อ
เขาก็ต้องรู้แล้วว่าถ้าเกิดเขาออกมามากๆเขามีสิทธิ์พลาดได้
อืม
ตอนที่เขาทำไปเนี่ยเขาพลาดไปกี่ครั้งแล้ว
อืม
เขาไม่ควรจะขึ้นเวทีอะไรเลยเขาขึ้นใช่ไหมล่ะ
อ่า ก็นี่ไหมเป็นประเด็นที่จะทำให้คุณสนธิบอกว่าเอาเรื่องทักษิณมาเป็นประเด็นก่อม็อบได้ไหม
แรงพอไหมล่ะ
เอาอย่าลืมนะสลิมก็ไม่พอใจทักษิณสีส้มก็ไม่พอใจ
ไม่พอใจเนี่ยต๊อบพี่ก็ไม่พอใจคนตั้งหลายคนแต่ยังไม่แรงพอ
เออยังไม่แรงพอที่จะลงถนนด้วย
ถูกต้อง
อืม
ต๊อบเวลาเราไม่พอใจและและคนงานบางคน
อืมอืม
ยังไม่ถึงจุดเราไล่ออกเราก็ไม่ไล่นะ
อืมอืมอ่าโอเคในเมื่อไม่มีแผลไม่มีแผลและยังปล่อยให้ทำงานอยู่นะฮะยังไม่ถึงเดือนก็ตาม
แต่ไม่ได้ปล่อยเฉยๆ
ต้อง
กฎหมายก็เดินหน้าไปสิ
อ่า
ถนนไม่ลง แต่กฎหมายไม่ได้หยุดค่ะ
อ่าอ่า
ร้องไปเรื่อยๆเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องที่สามเรื่องที่สี่
อืม อืม
นักร้องก็มีหลายคนจับไมค์กันเรื่อยๆไป และก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้มันจะบรรลุผล
ตอนนี้อนาคตจะเดินแต่ละก้าวแต่ละก้าวของนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยอาจารย์ ถ้าให้ความเป็นธรรมอาจารย์อยากจะแนะนำข้อควรระวังอะไรให้นายกท่านสักหน่อยไหม
หาทีมกฎหมายที่ฉลาดกว่านี้
อุ้ยแรงจังเลยล่ะ
ไม่รู้
<laughs> ภาพลักษณ์
ก็คือหาที่ปรึกษาแล้วกัน
อ่า ที่ปรึกษาใกล้ตัว
ที่ปรึกษาด้านภาพลักษณ์ที่ปรึกษาด้านกฎหมายอ่ะ
อืม อ่าเพราะดูแต่ละอย่างแล้ว ต้องเปลี่ยน
เรื่องกฎหมายเขาพลาดกี่หนแล้ว
อันนี้อาจารย์ต้องบอกทั้งพรรคเพื่อไทยเลยมั้ง
ไม่รู้ แต่ในแง่ของบุคลิกของเขาในเรื่องภาพลักษณ์ก็มีปัญหา
ครับ
เมื่อไหร่ จะหยุด mini heart
อืมอืมอืม
เมื่อไหร่ภาพคอนเทนต์ จะมีแต่ภาพการเล่นโทรศัพท์
อืม
ไปไหนนี่จะต้องอย่างนี้ทุกเรื่องเลย
อ่ะ กำลังพูดถึงวุฒิภาวะของนายกรัฐมนตรี
แล้วเมื่อไหร่จะเอาวอลเปเปอร์ออก
อืมคนที่ยืนอยู่ข้างหลังที่ที่เป็นระดับรัฐมนตรีระดับรองนายก
จะไปยืนทำไม จะไปยืนทำไม จะไปยืนทำไม
อ่า
เมื่อไหร่ จะทำเหมือนคุณโอบามา คุณโอบามานี่เขาเข้าในทำเนียบขาวเขาบอกลูกเมียเขาเลยตอนกลางคืนพี่ไม่รู้กี่โมงอ่ะเอาสมมุติก็แล้วกันทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มอย่ามายุ่งกับฉันฉันจะ
อืม
study
การวางตัวแบ่งเวลาเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว
ไม่เขาศึกษาเลยเอาตอนนี้กำลังมีประเด็นอะไรบ้างประเด็นนี้ข้อเท็จจริงมันคืออะไร
อืม
กระแสสังคมกำลังไปทางไหนเพราะฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้ฉันโดนถามเรื่องนี้ฉันจะตอบยังไง
อืมขนาดนั้นเลย
มันต้องทำ
โอ้แต่บางอย่างนายกก็ไม่ใช่ว่าจะรู้เรื่องจะเก่งไปทุกอย่าง
เราไม่ได้เรียกร้องให้เก่งทุกอย่างแต่เราเรียกร้องให้รู้ทุกอย่าง
อืม
รู้ในระดับหนึ่ง
ที่เขาเรียกอะไรนะที่มามาบรีฟก่อนก่อนที่จะเจอสื่อทุกเช้าอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ มันควรจะรู้สิ
ที่สมัยอาจารย์เสรีที่เป็นที่ปรึกษาให้สมัยยุคคุณบรรหารอ่ะ
เราก็ต้องมาบรีฟที่พี่บรีฟอย่างที่พี่พูดนี่แหละตอนนี้อะไรเป็นกระแส
อ่า
ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกระแสนี้มีอะไร ทิศทางของสังคมไปทางไหนและจุดยืนของเราควรจะเป็นเช่นไร
อืม
ไปซ้ายไปขวาเดินหน้าถอยหลังไม่ยุ่งไม่เกี่ยว
เอาเลยฮะรัฐบาลจ๋าถ้าฟังแบบนี้แล้วลองดูนะถึงแม้จะจะชอบขี้หน้าหรือไม่ชอบขี้หน้าอาจารย์เสรี
ไม่ แต่อีโก้ต้องลด
เออ
อีโก้ต้องลดในการยอมรับว่าฉันไม่ได้รู้ไปทุกเรื่อง
อ่า อืม
และฉันเป็นแก้วที่เวลานี้มีพื้นที่พร่องอยู่ที่สามารถเอาน้ำมาเติมให้ฉันได้
ผมเชื่อว่านี่คือคำแนะนำที่หวังดีโดยปราศจากอคตินะครับขอให้รับฟังและนำไปปรับปรุงอย่างปราศจากอคติเช่นเดียวกันนะครับส่วนช่วงนี้ติดตามเรื่องดีมากกันก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเรามาดูครับการถอดบทเรียนบทที่สิบบทที่ร้อยเรื่องของอุบัติเหตุทัศนศึกษาอ่าเดี๋ยวติดตามกันนะครับ กลับมาไขความลับต่อในช่วงสุดท้ายในเรื่องลับมากนะครับท่านผู้ชมครับในโลกออนไลน์เนี่ยเขาเถียงกันเยอะแยะโดยเฉพาะเรื่องของยกเลิกทัศนศึกษากับการเรียนรู้นอกห้องเรียนอย่างไหนสำคัญกว่ากันต้องต้องตัดอย่างไหนอย่างหนึ่งออกไหมหลังจากเกิดอุบัติเหตุที่น่าสลดกับเด็กนักเรียนวันนี้เรามาคุยกันทัศนศึกษามีความจำเป็นขนาดไหนอาจารย์
จำเป็นใช้คำว่าจำเป็น เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ที่จะทำให้เกิดความหลากหลายและมีประโยชน์
อืม
เดี๋ยวใช้ความจำเป็นจะมานั่งเถียงกันจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าการเรียนรู้เนี่ยเข้าห้องแลบ ทัศนศึกษาไปเจอของจริง
อืม
ฟังคำบรรยายถกอภิปราย มีตั้งเยอะแยะ
เป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ทัศนศึกษาเป็นส่วนหนึ่งถ้าเราไม่ทัศนศึกษาแปลว่าเด็กจะต้องใช้จินตนาการฟังครูพูดไปเออที่สวนสัตว์แล้วนะพอเราเดินเข้าไปนะลูกนะแล้วพอเราเดินเข้าไปเราก็จะเห็นคอกอยู่ในสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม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 
มันก็ต้องเห็นของจริงไหมคือถ้าหากว่าเราไม่ใช้ของจริงหนึ่งบรรยายให้เด็กจินตนาการตามสองถ่ายวิดีโอให้ดู
ครับ
การที่เราให้เด็กลงเนี่ยได้ไปเจอของจริง ได้ปรับ ได้มีการเห็นโลกทัศน์ที่กว้างขวางขึ้นได้มีประสบการณ์จริง ต๊อบ ไม่ว่าต๊อบจะไปที่ไหนอย่างไรก็ตาม พี่ว่าต๊อบต้องเคยเห็นเด็กๆที่ไปทัศนศึกษา
แต่ส่วนใหญ่การทัศนศึกษาครูมักพาไปสวนสัตว์ไปสวนน้ำไปดูไดโนเสาร์
อ่า อันนี้แหละที่ต๊อบจำไปตรงนี้พี่ก็จะบอกว่า
อ่า
อย่าพูดคำว่าให้ยกเลิก แต่ให้พูดว่ามีการบริหารการจัดการที่ดี
อืม
เช่น เด็กวัยนี้ ควรจะไประยะประมาณกี่กิโลจึงจะเหมาะสม เด็กวัยนี้ควรจะพาไปที่ไหนอย่างไรที่จะทำให้เขาสนุกสนานเรียนรู้โดยไม่เบื่อหน่ายและได้ประโยชน์จริงๆยกตัวอย่างเช่นเด็กวัยเนี้ยที่มีปัญหาเนี่ย สวนสัตว์น่าให้ไปนะ
อื
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำน่าให้ไปนะ
ครับ
พิพิธภัณฑ์อาจจะพุทธไปอยู่ขอนแก่นนะ
อ่า
ไปดูพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์อย่างเงี้ย
เสาร์ใช่
ไอ้สิ่งอย่างเงี้ยเด็กไปดูได้แต่ถ้าเกิดโบราณสถานโบราณคดีโบราณวัตถุ อาจจะยังไม่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเรามาดูเรื่องการบริหารจัดการดีกว่า เด็กวัยไหน ควรจะไปไกลแค่ไหน ควรจะให้ไปดูอะไร
อืม
ไปเจออะไร จะเดินทางแบบไหน รถราที่ไปต้องตรวจสอบอะไรบ้าง
อืม
นะคะ ควรจะมีครูบาอาจารย์ไปไหมครูบาอาจารย์ที่จะไปนั้นควรจะมีความรู้ในเรื่องอะไรบ้างนอกเหนือจากสถานที่ที่ไป
ครับ
อย่างเช่นไอ้นิรพงนิรภัยต่างๆประตงประตูเป็นยังไง
อ่า ประตู
เราจะต้องเรียกร้องคนที่เขาเป็นผู้ให้บริการยานพาหนะก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่ประจำนอกเหนือจากคนขับรถคนขับเรือแล้วจะมีคนกำกับดูแลอะไรอย่างไงบ้างมั้งคือสิ่งต่างๆเหล่านี้คือเรื่องการบริหารความเสี่ยง
อืม
ซึ่งเราควรที่จะทำนะคะ รถราจะต้องตรวจตราแบบไหนตรวจเบรกตรวจคลัตช์ตรวจไอ้ประตงประตูตรวจอะไรต่างๆถ้าเรารอบคอบพอเราก็ยังสามารถจัดได้คือพี่ไม่เห็นด้วยกับคนที่บอกพอมีงี้ปั๊บ เลิกเลยเนี่ยทัศนศึกษาเดี๋ยวพี่จะพูดนะถ้าเกิดคุณเป็นอย่างนี้คุณต้องเลิกหลายอย่างนะ
อืม
เมื่อวานเนี่ยนะไอ้วิทย์มันพาลูกมันไปอ่ะ
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะเกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องยกเลิกไม่ให้ลูกมันไปเรียนละ
อืมแต่คือการตัดวงจรครั้งนี้เขาไม่อยากให้มันเกิดปัญหาแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ก็เพราะว่าไม่รอบคอบไม่บริหารความเสี่ยงไง
อืมแปลว่าเขาไม่เชื่อมั่นในในในระบบ ความปลอดภัยคมนาคมขนส่ง
พี่ก็ไม่เชื่อมั่นคนขี่มอเตอร์ไซค์
อ่า
ถ้าอย่างนั้นก็เลิกไปเลยไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์
อ่า มันหลายอย่างนะองค์ประกอบนะอาจารย์ถนน รถ
คนขับรถคนใช้รถร่วมล่ะ
การบริหารจัดการโรงเรียน อ่าคนใช่เราก็ไม่รู้เลย
มันมีปัจจัยเสี่ยงแต่เราบริหารความเสี่ยงไม่ใช่จู่ๆพอเกิดอย่างนี้ปั๊บเลิกทัศนศึกษาพี่บอกถ้าคุณทำอย่างนี้นะพี่จะให้เลิกอย่าอย่างเลย
อาจารย์และทำไมเหตุการณ์สลดครั้งนี้สังคมเล็งไปที่เรื่องของการทัศนศึกษามากกว่าเรื่องระบบความปลอดภัยของรถ
ก็เพราะว่าเขามองว่าที่มันเกิดเหตุเพราะพาเด็กมาทัศนศึกษา
ถ้าไม่พาเด็กมา
เขาคิดอย่างนี้ไงถ้าไม่พาเด็กมาก็ไม่เกิด
ก็จะไม่เกิด อืม
มันไม่ใช่ ถามว่าคนที่ไปทัศนศึกษาครั้งนี้มันเกิดอุบัติเหตุรุนแรงอย่างนี้ก็จริง
อืม
อ่ะลองไปนั่งนับดู ต้องไปนั่งนับให้พี่ดูหน่อยสิ
อืมอืมอืม
ในหนึ่งปีมีทัศนศึกษาในประเทศไทยกี่ครั้ง
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่จริงต๊อบ
หรือมีเยอะเหรอ
โอ้โห ต๊อบนับโรงเรียนสิต๊อบนับมหาวิทยาลัยสิ
โอ้แต่เขาไปทีนะก็ทั้งเกือบทั้งโรงเรียนแล้วรถติดกันเต็มเลยนะ
นั่นนั่นสิเพราะฉะนั้นต๊อบมันมีเป็นพันๆครั้งต่อปีแต่มันเกิดอย่างนี้แล้วจะให้หยุดเลยเหรอ
อ่า อ่า อาจารย์แต่ส่วนหนึ่งของการไปที่ไปทัศนศึกษาไปเที่ยวไปดูงานแล้วก็แล้วแต่บางอย่างผู้ปกครองต้องควักสตุ้งสตังค์ออกไปด้วยนะ
ถ้าเป็นสตุ้งสตังมันต้องเป็น option ค่ะ
อ่า option เสริม
แปลว่าไปก็ได้ไม่ไปก็ได้
อืม
ถ้าคุณจะให้เขาไปคุณบังคับมันจะต้องอยู่ในค่าเราเรียน แต่ถ้าคุณจะให้จ่ายตังค์แปลว่าไปก็ได้ไม่ไปก็ได้
อย่างเนี้ยอะไรนะดลใจที่ทำให้ผู้ปกครองไม่ได้ส่งลูกหลานเขาเนี่ยไปอยู่ในเหตุการณ์เนี้ย
โอ้ยบางคนเขาก็ไม่สะดวกที่จะให้ไปบางคนอาจจะมีการเก็บตังค์เขาไม่เขาไม่เขาก็ไม่ไม่มีตังค์หรือบางคนเขาก็คิดเป็นห่วงอย่างนี้แหละแต่อย่างต๊อปพี่ขอพูดอีกทีนึงต๊อป
อืม อืม อ่า
บอกได้เลยถ้าคุณคิดว่าอะไรเป็นปัญหาแล้วคุณจะตัดสิ่งนั้นทิ้งนะ ต่อไปนี้ถ้าเกิดมีใครขี่มอเตอร์ไซค์และพาลูกไปตกมอเตอร์ไซค์ตกลงลูกไม่ต้องไปเรียน
อืม
ถ้าเรานั่งรถเมล์ไปแล้วก็เกิดรถเมล์นั้นเกิดเป็นแบบนี้นะคะ
อืม
จะเป็นสายแปดสายเก้าสายสิบอะไรกันให้รถเมล์นั้นหยุดบริการไม่ต้องบริการอีกต่อไปถ้ารถไฟตกรางเลิกเลยรถไฟอันนี้ไม่ต้องทำเลยเอางั้นเหรอ
ไม่ได้นะ ไม่ได้
มันไม่ใช่ไง
อ่ะอย่างเช่นเราโดนรถชนแล้ววันนี้วันพรุ่งนี้เราจะต้องขับรถต่อเลย
โดนรถชนเพราะฉะนั้นมึงอย่าใช้รถต่อไปนี้ชั่วชีวิตเลยนะ
อ่า ไม่ได้
เออคือตลกนะ
อืม
มีการว่าพออย่างนี้ปั๊บให้ยกเลิกพี่บอกถ้างั้นมีต้องเลิกกันอย่าอย่างเลย มันจะใส่เกิดอุบัติเหตุอย่าเอาลูกไปโรงเรียนเอาลูกไว้บ้าน
อืม
รถเมล์อุบัติเหตุรถเมล์หยุดบริการ
อืม
รถไฟตกรางรถไฟหยุดบริการอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้
บ้าเหรอ
แต่คนถามหาความรับผิดชอบใครจำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบ
ไอ้ความรับผิดชอบมันต้องมีอยู่แล้วว่าผู้บริหารไหมครูไหมผู้ให้บริการ รถพยานพาหนะคันนี้ไหมคนขับรถไหมอันนี้มันต้องมีคนรับผิดชอบแต่พี่ไม่ชอบที่คนบอกว่าให้เลิกทัศนศึกษา
อืม
พี่ไม่ชอบ
อืม
มันไม่ควรจะทำอย่างนี้พี่ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้นะเลิกต้องรีบกี่เลิก
อืม
อีกหน่อยถ้าเกิดไฟ ไฟฟ้าช็อตใครตายหยุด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 ไม่ต้องโจไม่
หยุดหยุดปิดทุกอย่าง
ไม่ต้องส่งไฟฟ้าจุดเทียนกันต่อไปนี่เหรอ
เออ เออนี่นะนี่คือความจริงท่านผู้ชมครับด้วยความโกรธด้วยความด้วยความที่เราเราเห็นความสูญเสียแล้วคนในออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะผมไม่รู้นะความเป็นจริงเป็นยังไงแต่ในออนไลน์เนี่ยซึ่งมันไม่ใช่โลกจริงอ่ะแต่คนเข้าไปกดน่ะ
เออ ผิดทาง วิเคราะห์ผิดทาง
บอกว่า ยกเลิกยกเลิกไม่ต้องมีแล้วทัศนศึกษา
ใครถูกไฟช็อตตายก็ไปบอกการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าเนี่ยมึงหยุดส่งไฟเดี๋ยวนี้
อ่า แต่เอาล่ะผ่านมาวันสองวันเราเริ่มเห็นสังคมเริ่มพูดคุยกันสื่อเริ่มพูดกันเยอะขึ้นความประมาทความรอบรู้ของคนขับ
นั่นไง บริหารความเสี่ยงเพื่อให้เกิดความมั่นใจด้านความปลอดภัย
อ่า อ่า
ทำงานเชิงรุกคาดการว่าสิ่งที่จะเป็นปัญหามีอะไรบ้างและเพื่อป้องกันสิ่งที่เป็นปัญหานั้นควรจะต้องดำเนินการอย่างไรในฐานะการทำงานเชิงรุก
อืมเอาละครับนี่คือคำแนะนำข้อท้วงติงนะครับที่เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงจะร่วมมือกันและอย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเราและคนใกล้ชิดนะครับช่วงนี้ติดตามสินค้าดีๆที่มีโปรโมชั่นมาฝากท่านผู้ชมครับ
วันนี้นะคะมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมานำเสนอค่ะ มีสองรสนะคะชื่อว่าน้ำพริกเฉลิมไทยค่ะ มีน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ แล้วก็น้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บค่ะสำหรับปลาสลิดนะคะคัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดและเห็นชิ้นปลาชัดๆแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกรสชาติหนึ่งนั้นเป็นปลาดุกฟูแซ่บค่ะ คัดสรรปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูน้ำพริกเฉลิมไทยปรุงรสด้วยสมุนไพรไทยที่เน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านถึงทรวงแบบนี้วิธีรับประทานง่ายๆเลยนะครับข้าวสวยร้อนๆกับไข่เจียวหรือถ้าใครอยากจะเอาไปโรยอาหารโปรดใดๆก็ได้นะคะสองกระปุกสองรสชาติราคาเพียงสามร้อยห้าสิบบาทโทรมาเลยนะคะที่ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์หรือที่ ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้า ค่าจัดส่งห้าสิบบาทน้ำพริกเฉลิมไทยสองรสชาติรับรองความอร่อยค่ะ